สวัสดีค่ะน๊อตโตะยำปากบานนะคะ วันนี้เปิดร้านแล้วนะคะ9โมงกว่าๆจะ10โมงแล้วนะคะ ลูกค้าเข้า ฝนก็โปรยปลายนะคะ บรรยากาศแบบ น่าทานยำแล้วก็ซดต้มเล้งต้มซุปเปอร์แซ่บๆสวัสดีค่ะ รับใบเมนูก่อนนะคะ มาเดี๋ยววันนี้ก็ทำให้ดูเลยนะคะ อันแรกจะเป็นยำไข่แมงดาปลาร้าทานที่ร้านนะคะ น้ำมะนาวน้ำเชื่อมน้ำปลาร้าจ้า แล้วก็ ผงนะคะ แล้วก็ พริก เดี๋ยวจะเปลี่ยนอันนี้ละ จะเปลี่ยนจากผงวิเศษกลายเป็นใส่ผงอะไรนะ ผงชูรสอย่างเดียวแล้ว ลูกค้าชอบถามมันคือผงอะไร ไม่ต้องผสมกุ้งแห้งเนาะใส่ชูรสไปเลยเพียวๆรสชาติจะได้จึ้งๆ
ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ครบ เดี๋ยวมันไม่ครบสูตรเรา
สูตรเราคืออร่อยชัวร์เพราะผงนัวต้องแน่น อันนี้คลุกเคล้านะคะ แล้วก็ วางไป ยำไข่แมงดาปลาร้านะคะ เมนูแรกวันนี้ขอมาเจอ ช้อนไปไหนคะไม่ครบหรือเปล่าแม่ ไข่แมงดาอันนี้ไข่แมงดาย่างนะคะ ร้านเราไม่ใช้แมงดาต้มนะคะ ลูกค้าขา จะเป็นแมงดาย่างนะคะ แมงดาเผากลิ่นจะ หอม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 ไปจานแรกจานที่สอง ปูมากุ้งสดปลาร้า ปูมากุ้งสดปลาร้านะคะนี่ของวิเศษแล้วก็พริก ฉันเห็นยำลูกค้าแล้วเป็นไงรู้ไหม ฉันกินน้ำลาย ฉันกินน้ำลาย
คนยำก็หิวคนถ่ายก็หิวเอา
เผ็ดกลาง น้ำลายสอ ผักรวมนิดหน่อย ให้มันพอดัดจริต ปูมากุ้งสดนะคะนี่ ผักรวมน้อยไปหน่อยนะ
กุ้งคือสดมาก
กุ้งเพิ่งปอกกันเลย กำลังปอกกันอยู่นะคะหลังบ้าน
สดไม่สดไม่รู้นะคะปอกกุ้งอยู่หลังบ้าน
ปอกกุ้งน็อกปูอยู่หลังบ้านนะคะตอนนี้ นี่ปูมากุ้งสดนะคะ ยั่วๆต่อไป แซลมอนปลาร้า แซลมอนปลาร้า น้ำยำเราจะไม่เหมือนกันทุกยำนะลูกค้าค่ะ สำหรับใครที่มากินแล้วสั่งหลายอย่างแล้วจะแบบ โอ๊ยสั่งยำเนื้ออันไหนมาน้ำก็เหมือนกันหมดเลยไม่เหมือนนะคะนี่แซลมอนเราก็จะมีพริกเขียวเพิ่มลงมาให้ บีบมะนาว น้ำยำนี่รสชาติ แตกต่างนะคะเพราะว่าแม่ค้าจำสูตรไม่ได้ ใส่แซลมอนไป กินหนาๆตับเติบ
อุ้ยแซลมอนสดมาก
ตะไคร้สะแหน่ แล้วก็ ผักรวมหนึ่งกลุ่ม แซลมอนเราจะไม่เอามา วางแบนแบะแบะบนจานนะเราจะเอามาคลุกกับน้ำยำก่อน เพื่อที่จะให้เนื้อแซลมอนเนี่ย น้ำยำเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อแซลมอนไม่ใช่เนื้อแซลมอนซึมเข้าไปในน้ำยำ เห็นไหมแบบนี้เลย ตักให้หมด แล้วก็ ทอดไข่กุ้งลงไปนะคะหนึ่งกลูก นี่น่ากินไหมล่ะ ถ้าไม่ชัดกดโฟกัสได้นะ
ไอ้หนูแต่เดี๋ยวมันมาเจ้าคอยไม่มามึงดูด้วยนะมองนะ
เออ
อย่าให้มันรัก รักที่โดรักคนนั้นนะออกมาทางนี้นะ
พ่อปักไว้ให้มันยังอ่ะ
ไม่ได้ไปก็บอกมันไว้นะ เดี๋ยวไอ้ชัยมันจะย้ายสายย้ายแป๊บหน้า
ต่อไปวุ้นเส้น ไม่ปลาร้านะคะ วุ้นเส้นไม่ปลาร้าจะใส่พริกเขียว พริกแดง กุ้งแห้ง บีบมะนาวนิดหน่อย อุ้ยวันไหนถ่ายคลิปนะมันต้องมีแบบ everything คลุกเคล้านะคะ วุ้นเส้นก็จะมีกระเฉดนี่วุ้นเส้น เล็บมือนางเห็ดขาวหมูหมึกกุ้งนะคะ
แล้วก็
เห็นไหม คลุกค่ะคลุกแบบนี้ ให้น้ำยำให้วุ้นเส้นดูดน้ำยำนะคะ คลุกเคล้า แล้วก็ วันนี้ถ่ายคลิปได้นะคะเช้าๆเพราะว่ายังไม่รุ่นมาก ยำวุ้นเส้น100 บาทนะคะร้านนอตโตะ ที่อื่นขายกัน30ร้านนอตโตะขาย100แต่กุ้งร้านเราใช้30ตัวโล25ตัวโลนะคะนี่ยำวุ้นเส้น อ่ะ ต่อไปยำจัดหนักปลาร้า ทำกันเรื่อยๆเลยค่ะ จัดหนักปลาร้าฉันว่ากลัวไม่นัวขอเพิ่มปลาร้าหน่อยนึง คนอื่นเขา ตื่นเช้ามาต้องกินกาแฟใช่ไหม ร้านเราต้องจิบปลาร้า ลูกตาจะได้ตื่น จัดหนักนะคะจะมีปูม้า กุ้งหอยแครง แล้วก็กั้งนะคะนี่กั้ง4 ตัว 5 ตัวกุ้ง4 ตัว 5 ตัวแล้วก็หอยแครงปูม้า ใส่ไป ปักเลยจ้าเห็นไหม ยำจัดหนักนะคะ เชิญขึ้นไปให้มันสูงสูงเทน้ำยำให้หมดลูกค้าจะได้เอาไปกินกับข้าวเหนียวกินกับขนมจีน ใส่ประกอบไปจ้านี่ จานเลยแล้วก็เช็ดซะหน่อยลูก เอา โป๊ะ โอเคค่ะนี่จัดหนัก200 บาทไปค่ะ
250 ค่ะ
เอ้ย 250ไปลดราคาเขาอีก ยำหมูกรอบหมูกรอบมายัง หมูกรอบไม่ปลาร้า หมูกรอบไม่ปลาร้านะคะพริกเขียว แล้วก็ ผงวิเศษพริก ยำหมูกรอบเนี่ยจะเป็นรสชาติกลางๆนะคะจะไม่เผ็ดมาก อ่ะใส่มาลูก แล้วก็ จะไม่เผ็ดมากจะออกแบบเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเผ็ดอะไรแบบนี้จะกลมกล่อม จะไม่จัดมากเหมือนกับพวกซีฟู้ดเนาะ หรือถ้าอยากกินรสจัดก็เขียนมาได้เลยค่ะขอได้เลยนอตโตะ ตามใจลูกค้านะคะขอได้ทุกอย่างแล้วก็หมูกรอบนะคะ นี่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เป็นกลัวจะหกจังเลย เห็นไหม กรอบ ยำหมูกรอบยั่วๆจ้า อ่ะ ต่อไป ปูมากุ้งดูไปแล้วเดี๋ยวให้ดูมาแคงมั่ง ไม่ล้า ปูมาหอยแครงไม่ปลาร้านะคะ เมื่อกี้ดูมากุ้งปลาร้าไปแล้วเนาะอันนี้มาหอยแครงไม่ปลาร้า ลูกค้าอยากกินเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนี่ยเขียนมาบอกได้เลย คือน้ำลายอีกแล้ว ปูม้าหอยแครง ไม่ไหวละ ขอขโมยน้ำยำลูกค้าชิมหน่อย นัว ยั่วยั่วจึ้ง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 ยั่วยั่ว หมากระดองเสิร์ฟไปเลย มาแครง ไม่ล้า ยั่วไหมล่ะ ไปค่ะ ต่อไปมากุ้งไม่ล้าแล้วจบ ให้ดูแบบไม่ล้ามั่งจะตักปลาร้าอีกแล้วยะ ปูมากุ้งสดไม่ปลาร้านะคะ บีบมะนาว แค่น้ำยำก็กินขาดแล้วค่ะทุกคนค่ะ นอตโตะยำปากบาน love เวอร์มาก จะบอกว่ามีตำเหล่าด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตำเหล่าด้วยนะคะทุกคน ตำเหล่าร้านนอตโตะยำปากบานอร่อยมาก เราจ้างเชฟตำเหล่ามาจากอันนี้นะคะ ไม่ได้เรา import เข้ามา ก่อนแล้วมาพูดแบบนี้ไม่ได้
มาจากมาสเตอร์เชฟ
เราจ้าง เชฟตำเหล่ามาจาก ประเทศลาวเลยค่ะ หนุ่มลาวนะคะ ผิวดีหุ่นดี หล่อมาก ใครอยากดูใครอยากเห็นก็เมนเข้ามานะคะนี่
โอป้า
โอป้ามากโอป้าหนุ่มลาวหล่อเด้อหล่อเด้อพี่น้องเด้อ ไปจ้า นอตโตะยำปากบานจันทบุรีนะคะ อยากดูคลิปบ่อยๆ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนอตโตะด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูกันบ่อยๆนะคะ หน้ากูป่วย